สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยชอบหยิบยกมาเป็นดราม่าในวงการฟุตบอลกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือเรื่องราวความภักดีต่อสโมสร ความกตัญญูต่อสโมสรเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นไหมทำไมนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยถึงต้องรักสโมสรด้วย หรือว่าทำไมนักฟุตบอลคนหนึ่งต้องกตัญญูต่อสโมสร หรือว่าเฮ้ยจะไม่ควรเลยก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องกตัญญูเลย วันนี้เราจะมาลองเปิดมุมมองหลาย ๆ มุมดูกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับผมทำไมถึงมีความคิดว่านักฟุตบอลเนี่ยต้องกตัญญูต้องแบบโอ้ยภักดีต่อสโมสรฟุตบอลนะครับ คือเรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยนะครับผมมันมาตั้งแต่ยุคอดีตแล้วก่อนที่ฟุตบอลเนี่ยจะเริ่มกลายเป็นธุรกิจแบบปัจจุบันนี้ ก่อนที่ฟุตบอลจะเป็นลีกอาชีพเนี่ยนะครับผมก่อนที่มันจะพัฒนามาถึงระดับนี้ฟุตบอลเองก็เคยเป็นลีกสมัครเล่น เป็นสิ่งที่เหล่าคนที่รักฟุตบอลเนี่ยรวมตัวกันเพื่อที่จะได้มาเล่นมันมาก่อนยังไงเลยครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เริ่มสร้างเป็นสโมสรขึ้นมา ก็เรียกได้ว่าสร้างกันมาด้วยใจนะครับโดยสโมสรที่อยู่กันมาหลักร้อยปีเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาในลักษณะนั้นซะส่วนใหญ่นะแล้วก็เกิดขึ้นมาตามท้องที่อะไรต่างๆ มากมาย และแน่นอนเลยครับผมท่านผู้ชมลองนึกดู ศูนย์กลางของสโมสรคืออะไรครับ สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของสโมสรครับ แฟนบอลยังไงเลยครับผมถูกไหม ถ้าสโมสรไม่มีแฟนบอลเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่มีใครเชื่อมั่น ไม่มีใครอยากจะมาดู ไม่มีใครอยากจะมาเชียร์ในสโมสรนี้เนี่ยสโมสรก็ไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับผมด้วยการที่ว่าความสัมพันธ์แฟนบอลกับสโมสรเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมานาน หลายสิบปี หลายร้อยปี จนเรียกได้ว่ามันแน่นแฟ้นกลมกลืนมากๆเลย ยิ่งเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับฟุตบอลมากๆเนี่ยอย่างในอังกฤษ ในฝรั่งเศส ในเยอรมัน ในสเปน หรือว่าในอเมริกาใต้เองก็ตามเนี่ยนะครับผมแฟนบอลเนี่ยผูกพันกับสโมสรเป็นอย่างมากครับ พวกเขารักมันมากๆ ทุ่มทุกอย่างให้กับสโมสรก็มีเหมือนกันนะครับผมแบบว่าซื้อเสื้อทุกอย่างไปดูทุกนัด บินไปดูตลอด เขารักมันมากจริงๆ เขารักมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งส่วนสำคัญในชีวิตของพวกเขาเลย ทีนี้เลยครับผมหลังจากนั้นเองฟุตบอลเนี่ยก็เริ่มเติบโตขึ้นถูกไหมเข้าสู่วงการธุรกิจมากขึ้นครับก็เริ่มมีการซื้อขายนักบอลแพงๆมากขึ้น แล้วสมัยก่อนเนี่ยเฮ้ยนักบอลเนี่ยมันมาจากคนท้องที่หมดเลย แน่นอนล่ะก็จะมีความผูกพันกับสโมสรค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเฮ้ยเราโตมากับที่นี่ เราอยู่กับมันมาตลอด แต่พอแบบมีเงินเข้ามาเกี่ยวอะคำว่าความผูกพันเนี่ยมันก็เริ่มจะจางหายไปถูกป่ะมันกลายเป็นอาชีพไปแทนน่ะไม่ใช่เตะด้วยใจแล้ว มันเตะด้วยเงินแทนแล้วนะครับผมณจุดนี้เอง ก็เลยทำให้มีดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครับที่ว่านักเตะเนี่ยอุ้ยอยู่กับสโมสรมานานมากเลยจู่ๆย้ายออกไป แฟนบอลก็โมโหดิทำไมมึงไม่ภักดีเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองยังไงล่ะ ตัวเองตัวของแฟนบอลเองอ่ะเขารักสโมสรมากๆทำไมนักบอลทำแบบนี้ นักบอลที่เขารักตามเชียร์ตลอด หักอกเขา กลายเป็นว่าเหมือนแบบย่ำยีหัวใจของแฟนบอลเฉยเลยแต่เราก็ต้องมองในมุมของนักบอลด้วยว่าสำหรับนักบอลเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความผูกพันเหมือนกับแฟนบอลไงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมการที่จะไปลุมด่าเนี่ยหรือว่าไปว่าเนี่ยนะครับผมผมคิดว่าก็ไม่ควรนะอาจจะวิจารณ์ได้แต่หมายถึงว่าเราจะไปด่าเสียหายหายว่าแบบโอ๊ยมึงมันคนชั่วคนเลวการที่เราย้ายสโมสรออกไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราดูเป็นคนเลวตรงไหนเลยนะครับถูกไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับความดีความเลวเลยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลในตรงนี้การที่คนเนี่ยมาดราม่ากันเพราะว่าคนเนี่ยเขาอินกับเรื่องนั้นมากๆจนเอามาเป็นเรื่องส่วนตัวยังไงนะครับผมแบบว่าเฮ้ยกูคิดแบบนี้เนี่ยมึงก็ต้องคิดแบบนี้ด้วยกูภักดีกับสโมสรมึงก็ต้องภักดีด้วยอันนี้ผมคิดว่าไม่ถูกต้องครับผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับผมเราควรจะแยกแยะกันซะหน่อยอย่ายัดเยียดความคิดของตัวเองไปให้คนอื่นนะครับผมอย่าไปแบบว่าเฮ้ยกูทำแบบนี้มึงต้องทำตามถูกไหมเขามีสิทธิ์ที่จะคิดเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าแทนที่เราจะไปด่านักบอลที่ย้ายออกไปแล้วก็อาจจะไม่ได้รักสโมสรเท่ากับแฟนบอลเนี่ยนะครับผมเรามาเลือกคนที่แบบว่าเขารักสโมสรหรือว่าอยู่กับสโมสรมาโดยตลอดแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์อาจจะไม่ได้เก่งมากเนี่ยแต่เราเลือกสนับสนุนคนแบบนี้มากขึ้นเนี่ยนะครับผมก็อาจจะทำให้เราได้เห็นนะครับนักบอลที่รักสโมสรเนี่ยมีมากขึ้นเลยเพราะตอนนี้แน่นอนทุกคนปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนักบอลที่คนส่วนใหญ่สนใจเนี่ยก็คือนักบอลที่เก่งถูกไหมแต่เรียกได้ว่านักบอลที่ภักดีเนี่ยจะมาแบบลองเป็นอันดับถัดมาครับผมความเก่งเนี่ยนำหน้ามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเองอ่ะผมก็เลยแบบมีแนวคิดว่างั้นเราลองมามองไหมว่าแบบเออความเก่งกับความภักดีอ่ะมันคนละอย่างถ้าคุณภักดีกับสโมสรแล้วอยากจะ encourage นักบอลที่เขาภักดีเนี่ยคุณก็อาจจะลองไปมองคนที่ภักดีแต่ไม่ได้ฟอร์มดีอะไรแบบนี้ก็ช่วยกันเชียร์ช่วยกันดันไม่แน่บางทีเขาอาจจะกลายเป็นแบบนักฟุตบอลที่เก่งในอนาคตได้หรือก็อาจจะแจ้งเกิดมาเลยก็ได้แล้วก็อยู่กับสโมสรไปยาวๆเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผมคิดว่าเราไม่ควรจะมาแบบ force ใครอะว่าแบบเออมึงต้องอยู่นะแบบเอ้ยเหี้ยกูอุตส่าห์ปั้นมึงมาทำไมมึงไม่กตัญญูเลยวะคือแบบว่าในมุมมองของนักฟุตบอลเองอะต่อให้คุณจะปั้นมาขนาดไหนอะมันก็เป็นธุรกิจอยู่ดีถูกไหมอะไรครับผมมันไม่ได้ปั้นมาเพราะว่าปั้นกันฟรีๆนี่อุ้ยอยากให้มึงเก่งจังเลยเนี่ยทุกสโมสรพูดกันตรงๆจะปั้นใครมาเนี่ยเขาก็ต้องหวังผลกำไรอยู่แล้วนะครับผมอย่างน้อยเฮ้ยปั้นมาเนี่ยเป็นผลผลิตที่ดีให้กับสโมสรทำผลงานดีสโมสรได้ตังค์หรือว่าอย่างที่สองก็คือหุยเล่นดีเดี๋ยวขายไปได้ราคาแพงแต่ในบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างที่หวังไงถูกไหมตัวอย่างก็เช่นอย่างดอนนารุม่าอันนี้ก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับผมหรือว่ามากไปกว่านั้นเองเนี่ยนะครับในบางทีเนี่ยความเกลียดชังอ่ะมันอาจจะมากไปกว่าในเคสของดอนนารุม่าก็ได้อย่างการย้ายไปทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยต้องเข้าใจด้วยว่าในฝั่งของนักบอลเองอ่ะบางทีมันไม่ได้มีแบบว่าความรักสโมสรอะไรเท่าไหร่หรอกมันก็คือมาทำอาชีพอ่ะเพราะว่าฟุตบอลเดี๋ยวนี้มันคืออาชีพถูกไหมเราต้องหาเงินไม่ได้แบบว่า ความภักดีกินได้นี่ถูกป่ะนักบอลเองมีช่วงอายุที่สั้นนะครับผมช่วงอายุในการค้าแข้งนะไม่ใช่หมายถึงอายุของคนนะมันสั้นนะเราก็ต้องรีบกอบโกยให้ได้มากที่สุดดิในบางคนนะในความคิดของนักบอลส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำไปจะมีกี่คนกันเชียวที่แบบว่าเฮ้ยเราจะอยากอยู่กับสโมสรเดียวตลอดไปหรือว่าเราไม่สนเงินนะเราจะตามล่าความสำเร็จมันมีน้อยมากๆนะครับผมพูดกันตรงๆว่ามันก็เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยๆแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลยในวงการฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่มาเตะบอลเนี่ยก็หวังที่ว่าเฮ้ยเราจะมีเงินไปเลี้ยงพ่อแม่เราจะมีเงินทำให้เปลี่ยนชีวิตตัวเองนะเราจะมีเงินไปนู่นไปนี่แล้วแต่จุดหมายของแต่ละคนถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะหยุดวัฒนธรรมในการที่จะไปว่านักบอลทรยศว่านักบอลไม่รักสโมสรอะไรพวกนี้เลยนะครับผมผมคิดว่ามันไม่น่ารักเลยอะเราควรจะเลือกสนับสนุนแทนดีกว่านะครับผมไปสนับสนุนคนที่อาจจะไม่ได้เป็นสตาร์ดังหรือไม่ได้เก่งเท่าแต่เป็นคนที่อยู่กับสโมสรนานน่าจะเป็นทางที่สร้างสรรค์และเกิดผลดีกับทุกฝ่ายมากกว่าแล้วก็เรียกได้ว่าการที่เราหัวร้อนไปว่านักบอลคนนู้นคนนี้เนี่ยนักบอลคนนู้นคนนั้นเนี่ยที่เราว่าไปอ่ะเขาไม่ได้ยินหรอกนะครับผมแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจด้วยนะครับเราเนี่ยหัวร้อนซะเองนะครับผมเราเสียเวลาไปกับมันซะเองเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราอ่ะกลายเป็นคนที่เสียเยอะที่สุดเลยครับสโมสรเนี่ยก็เสียอยู่แล้วถูกไหมแต่การที่เราจะไปพูดเพิ่มอ่ะสโมสรก็ไม่ได้นักบอลคนนั้นกลับคืนมาหรอกนะครับผมแล้วเราเองเนี่ยก็ทุกข์เปล่าๆนะครับก็คิดในแง่ดีมองในแง่บวกเข้าไว้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็เป็นการลดความเกลียดชังในโลกใบนี้ด้วยทุกวันนี้โลกใบนี้ก็แย่พอแล้วนะครับผมคลิปนี้เองจริงๆก็มีจุดประสงค์อยากทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมเออเลิกว่ากันดีกว่านะครับเรามาเลือกมองมุมอื่นแทนก็ได้แทนที่เราจะไปว่าคนอื่นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่ผมคิดได้นะจริงๆแล้วถามว่านักบอลควรกตัญญูไหมผมตอบเลยว่านักบอลกับสโมสรเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าควรแต่ความสัมพันธ์ในโลกแห่งความจริงเนี่ยมองกันแบบตรงๆเลยมีสัญญาการจ้างงานอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่ว่าเราเนี่ยมาด้วยความรักนะครับผมมันเป็นการที่ว่าเรามาด้วยเงินเรามาด้วยเราจะทำงานถูกไหมเว้นแต่ว่าเอ้ยในกรณีของนักบอลบางคนเนี่ยเป็นแฟนบอลทีมนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นความรักสโมสรเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามาเตะที่สโมสรนี้แต่อยู่ที่ว่าเราเป็นแฟนบอลของสโมสรไหนซะมากกว่านะครับและนี่ก็คือเรื่องที่ผมอยากจะฝากไว้นักบอลเองก็เป็นแฟนบอลได้ถูกป่ะไม่จำเป็นต้องเป็นนักบอลอย่างเดียวก็มีนักบอลหลายๆคนที่แบบว่ามาเตะบอลแต่ไม่ได้เชียร์ทีมไหนเลยหรือนักบอลหลายๆคนที่เป็นแฟนบอลนะก็ลองฝากเอาไว้ให้คิดนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาอะไรครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ